สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่ช่วงของศิษย์เก่าเล่าประสบการณ์โดยสำนักงานศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราอยู่กับรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ชูชาติกมลเลิศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
อาจารย์ครับเรามีโอกาสได้พูดคุยกันในฐานะของศิษย์เก่านะครับ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ที่อาจารย์เป็นนักเรียน แล้วมีโอกาสมาเป็นนักศึกษารุ่นที่
ครับ
2 ของคณะสัตวแพทย์
ครับผม
มหาวิทยาลัยขอนแก่น บอกตอนนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวแล้วก็ทางโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับ
และเป็นไงบ้างครับตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอาจารย์ใช้เวลาศึกษากี่ปีของหลักสูตรนะฮะ
ครับ ก็ตามหลักสูตรนะก็คือใช้ระยะเวลา6 ปีพอดีครับผมครับ
6 ปีนะครับ ถ้าพูดถึงสัตวแพทย์เนี่ย สิครับ
เป็น วุฒิปริญญาตรีฮะแต่ว่าใช้ระยะเวลาเรียน
มากกว่า
6 ปี
ครับ
นะฮะก็คือแต่ว่าวุฒิคือปริญญาตรี
ตอนนั้นอาจารย์ตั้งเป้าหมายยังไงครับว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาเป็นนายสัตวแพทย์แล้ว
ครับ
จะไปทำอะไร
คือเป้าหมายตอนแรกเนี่ยก็คือ ก็เหมือนกับ ผมคิดว่าก็เหมือนกับ เพื่อนทั่วๆไป
ครับ
ที่ มองที่งานราชการเป็นหลัก
อ่า
นะครับตอนแรกก็มองที่กรมปศุสัตว์
ครับ
แต่ว่าเป็นความโชคดีของชีวิตนะครับคือเราเข้ามาเรียน
อือฮึ
เป็นรุ่นที่สอง
ครับ
พอจบมาเนี่ยปรากฏว่าปีนั้นนี่ทางคณะนี่ รับตำแหน่งอาจารย์นี่ค่อนข้างเยอะ10 กว่าตำแหน่ง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยถือโอกาสยื่นใบสมัคร เข้ารับเป็นอาจารย์สมัครเป็นอาจารย์ที่คณะนะครับซึ่งก็โชคดี
ครับ ครับ ครับ
ทางท่านอาจารย์ที่คณะที่ภาควิชาก็ รับเข้าเป็นอาจารย์นะครับ
อืมครับเพราะว่าเป็นศิษย์เก่ารุ่นแรกๆผลิตมากับมือใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
<laughs> แล้วทีนี้ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ได้มาเป็นอาจารย์คณะนี่อันนี้ผมอยากทราบเหมือนกันว่ามีมุมมองต่อนักศึกษารุ่นใหม่ๆอะไรที่เป็นลูกศิษย์ยังไงบ้าง
ครับ ครับอันนี้ก็คือในฐานะที่เราเคยเป็นนักศึกษาที่นี่
ใช่ครับ
แล้วมาเป็นอาจารย์นะครับ
ครับ
คือผมว่าส่วนหนึ่งที่ผมคิดคือ ความเข้าใจ
อืม
ความเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะบทบาทในห้องเรียนหรือว่านอกห้องเรียนเพราะว่าเราเองก็
ครับ ครับ
เคย
เคยอยู่ในสถานะนี้มาแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับทำให้เรามีความเข้าใจตรงนั้นมากขึ้น
อืมครับ
นะครับซึ่ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมนี่นะครับ พยายามที่จะมองนักศึกษานี่ว่าคือให้ความเป็นกันเอง
ครับ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ
นะครับ
พอพูดถึงอย่างนี้แสดงว่าตัวอาจารย์มองทั้งในฐานะของอาจารย์แล้วก็ในฐานะของศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วศิษย์เก่าของคณะสัตวแพทย์เนี่ยมีการรวมตัวกันยังไงบ้างครับ
ในช่วงแรกนี่ก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจน
ครับ
อาจจะมีการจับกลุ่มกันเป็นรุ่น
เพราะ ยังไม่เยอะว่างั้นเถอะนะฮะครับ
ใช่ครับยังไม่เยอะฮะทีนี้ในช่วงประมาณปี 2543 นี่นะครับ
ครับ
ตอนนั้นท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ประจักษ์พัวเพิ่มพูนสิริ
ตัวเพิ่มพูนสิริครับ
ท่านเป็นคณบดีนะครับท่านก็คุยกับศิษย์เก่าว่าอยากให้มีองค์กรศิษย์เก่านี่ขึ้นมานะครับ
ครับ อืมครับ
ก็มีการ นัดประชุมกันของศิษย์เก่า ใช่ การประชุมกันผมก็รับในการที่จะทำหน้าที่เป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการไปจดทะเบียนก็คือ
อืม
ไปขอตัวอย่างข้อบังคับสมาคมมาจากสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มาดูแล้วก็มาปรับข้อความอะไรต่างๆนะครับแล้วเราก็
ครับ
เป็นตัวแทนของศิษย์เก่าไปจดทะเบียนสมาคมที่อำเภอ
อืม ครับถือเป็นก้าวเป็นสมาคมศิษย์เก่า
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ครับ
ครับบางคณะเนี่ยนะครับรวมตัวกันยากเหมือนกันนะครับ
ครับ
ผมว่าตรงนี้ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมากเลยนะครับ
ครับ ครับคือผมมองว่าการทำงาน
อืม
ของ ชมรมสมาคมเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายมาก
<laughs> เลยครับ
ครับคือถ้าผมเปรียบเทียบระหว่างการบริหาร
อ่าฮะ
เอกชนบริหารราชการ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเป็นของศิษย์เก่าของชมรมสมาคมนี่
ครับ
ผมว่าชมรมสมาคมนี่ บริหารค่อนข้างยาก
ยากกว่า
เพราะว่าเป็นงานอาสาครับ
ครับ
คือการที่เราไปเชิญคนอื่นมาร่วมทีมมาร่วมทำงานนี่คือแต่ละท่านก็มีภารกิจมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนี่
ครับ ใช่ครับ
ผมจึงมองว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคนที่ใครคิดว่าเป็นผู้บริหารเก่งๆนี่ลองไปเป็นนายกสมาคมนายกชมรมดูฮะผมคิดว่าอันนั้นแหละคือสิ่งที่พิสูจน์ฝีมือ
เออ แล้วอาจารย์ก็เป็นแล้วด้วย
ผมเคยไปแล้วครับแล้วผมก็ยอมรับว่าผมก็ทำได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพียงแต่ว่าผมก็ภูมิใจที่ว่าเป็นข้อต่อข้อหนึ่งให้กับ
ครับ อือฮึ
การก้าวเดินของสมาคมมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ ในฐานะอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าสัตวแพทย์นะครับอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับศิษย์เก่าบ้างว่าเนี่ยคนทำน่ะจะยากเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าจะมีบทบาทร่วมกับทางสมาคมศิษย์
ครับผม ครับ ผม ในฐานะที่เคยเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่านี่
ครับ
ผมมองว่า คือเรื่องของการสื่อสารระหว่างซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม ครับ ครับ
คือถ้าในส่วนของกรรมการสมาคม
ครับ
พยายามที่จะ ส่งข่าวมีการตอบสนองกลับมา
ครับ
มันก็
เหมือนสื่อสารอันเดียว
ใช่
ก็ไม่ทราบ
หรืออีกมุมมองหนึ่งถ้ามองว่าศิษย์เก่าต้องการสื่อสารอันนี้คือมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ผมว่า
ครับ
มันยังน้อยอยู่
อ๋อครับ
คือด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารทุกวันนี้นี่นะฮะผมมองว่ามัน
ตอบรับแล้ว
น่าจะ ใช่มันน่าจะง่ายขึ้นเพียงแต่ว่า
นะครับ ครับ
อยากเชิญชวนศิษย์เก่าเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมและเข้ามา
อืม
ดิวกับในส่วนของ
อืม
สมาคมศิษย์เก่าของคณะให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
มีการโต้ตอบกันแล้วจะได้มีสายสัมพันธ์กันอยู่นะครับแล้วเมื่อมีข่าวคราวก็สามารถติดต่อกันได้ทั้งสองทาง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือผมยังมองว่า ศิษย์เก่ายัง อันนี้มุมมองของผมนะฮะ
ครับครับ
ผมมองว่ายังตอบสนองกลับมาค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ
อ๋อครับมันก็เลยไม่ไปและกลับให้ครบเส้นทางนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หันกลับมาด้านของงานบริหารบ้าง
ครับ
อาจารย์เข้ามา สมัครเป็นอาจารย์ของคณะนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ตั้งแต่บัดนั้นจนปัจจุบันนี้
ครับผม
20 กว่าปีเนี่ยนะครับ
ครับประมาณ20 ปีฮะ
อืม
ครับ
นอกจากงานอาจารย์แล้วทำงานด้านอื่นยังไงบ้างไหมครับ
ครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดเรียกว่าจะเป็นจุดดีหรือว่าเป็นจุดได้เปรียบของผม
ครับ
นะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมเข้ามาทำงานใน เดือนเมษายน 2537 แล้วก็ครับ
โอ้โหจำได้เลยใช่ไหม
11 เมษายนฮะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ผมก็ในปีต่อมาผมไปลาไปเรียนต่อที่คณะแพทย์
ครับ
ไปเรียนกายวิภาคศาสตร์ที่คณะแพทย์
ครับผม
นะครับเรียนอยู่2 ปีแล้วก็กลับมาทำงานต่อ
ครับ
คือหลังจากที่กลับจากเรียนปริญญาโทนี่
อืม
ผมเริ่มที่จะไปทำกิจกรรมส่วนกลาง
อืม
ผมไปเป็นสมาชิกสภาคณาจารย์
ครับผม
ตั้งแต่ปี 2540-41
ครับผม
หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับผมก็
อืม
ได้มีโอกาสทำงานให้กับทั้งระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ระดับคณะ
ครับ
นะครับซึ่งเรียกว่า ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นต้องการ ในการที่จะทำงานให้กับส่วนรวม
เป็นนักกิจกรรมอยู่แล้ว <laughs> ครับ
เป็นนักกิจกรรมอยู่แล้วคือ ครั้งที่เป็นนักศึกษานี่
ครับ
เราก็เป็นนักกิจกรรม
ใช่ครับ
ครั้นพอมาเป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ยังคง เรียกว่าเดินทางนี้อยู่
ใช่เป็นกิจกรรมกับส่วนกลาง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในงานของฝ่ายบริหารแหละครับ
ครับ คือในงานของฝ่ายบริหารนี่ผมเริ่มเข้ามาเป็นหัวหน้าภาควิชา
ครับ
ในปี 2544 แล้วก็
ครับ
หลังจากเป็นหัวหน้าภาควิชานะครับ ก็ได้รับโอกาสให้มาทำหน้าที่ต่อจากนั้นก็ให้เป็นอะไรฮะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
ครับ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งประมาณปี 3940 เนี่ย
ครับ
นะครับประมาณนั้นฮะ ท่าน ไม่ใช่สิฮะขอโทษนะฮะ น่าจะเป็นประมาณสัก
ครับผม
4950ผมก็ได้เข้าไปเป็น ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสังคมและชุมชนสัมพันธ์
ครับผม
ไปทำตรงนั้นอยู่2 ปี
ครับผม
นะครับแล้วผมก็ไปเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำกัด
ครับ
แล้วก็ถูกในปี
ครับ
52ก็553ฮะก็มาเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหาร
คือกลับมาที่คณะบ้างเพราะว่าไปเป็นฝ่ายบริหารของส่วนกลางกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับหลังจากที่เรียกว่าไปเร่ร่อนอยู่ข้างนอกอยู่พอสมควร
<laughs> ครับการ
แต่ก็ไปทำงานให้ส่วนกลางนะ
ใช่ไหมครับแล้วการกลับเข้ามาในคณะนะครับแล้วก็มาเป็นรองคณบดี
ครับผม ครับ ครับ
นะครับถึงวันนี้แหละครับ
คือ ความโชคดีของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ได้
ครับผม
รับการคัดเลือกจากกรรมการสรรหานะฮะ
ครับ
ให้ทำหน้าที่เป็นคณบดีคนที่
ครับ
5ของคณะ นะครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าคนแรก
ครับ
ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ในวาระ2557
ครับ
จนถึง 2561นะครับ
ครับ ขอถามความรู้สึกอาจารย์ที่จะส่งต่อถึงศิษย์เก่าทั้งหลายด้วยว่าในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งซึ่งเข้ามาศึกษาในคณะแล้วก้าวมาจนถึงตำแหน่งสูงสุดของคณะคือท่านคณบดีเนี่ยนะครับอยากจะบอกความรู้สึกอะไรบ้างครับ
ครับ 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 ครับผม ครับคือ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับเป็นความภาคภูมิใจที่เราในฐานะศิษย์เก่าเนี่ยได้มีโอกาสมาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของคณะ
ครับ
นะครับแล้วก็ คิดว่านะครับ โอกาสตรงนี้แหละนะครับที่อยากจะเชิญชวนให้ศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับตอนนี้ของเราเนี่ย
ครับ
ได้ กลับมานะได้กลับมา ช่วยกันในการที่จะพัฒนาคณะของเราให้มีความก้าวหน้าต่อไปคือเราไม่ได้มองเฉพาะในเรื่องของทุน
ครับ ครับผม
นะครับเรามองในหลายๆเรื่องเช่นเรื่องของคำแนะนำอะไรต่างๆนะครับหรือว่ามองในเรื่องของการมีส่วนร่วมของศิษย์เก่าในการที่จะ
ครับ
มาร่วมกิจกรรม กับคณะ
ครับ ครับ
นะครับหรือบางทีเราอาจจะมีหนังสือเชิญไปมาเล่าประสบการณ์ให้รุ่นน้องฟัง
ครับ ครับ
นะครับตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพยายามเพิ่มกิจกรรมตรงนั้นให้กับศิษย์เก่าได้เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ ครับและศิษย์เก่าก็สามารถมามีบทบาทในช่วยการช่วยผลักดันคณะได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ส่งท้ายกันสักนิดครับเรื่องของ
ครับ
นักศึกษาปัจจุบันนะครับเพราะอาจารย์นี่เริ่มต้นจากการเป็นศิษย์เก่าเข้ามาจนถึงเป็นคณบดีนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะมีข้อคิดอะไรให้กับตัวของนักศึกษาปัจจุบันนี้
ครับ
ได้เห็นถึงการปฏิบัติตัวหรือความพยายามหรือมุมมองที่ควรจะมีครับ
ครับ อันนี้เป็นผมคิดว่าเป็น ข้อคำถามหรือว่าอะไรที่ดีมาก
ครับ
ในฐานะที่ตัวเองเป็นอาจารย์
ครับ
ผมมองว่านักศึกษา มีชีวิตที่ค่อนข้างยุ่งยากกว่าสมัยเมื่อเราเรียน
<laughs> มีสิ่งที่สนุกสนานเยอะเกิน
ใช่ครับมันมีสิ่งที่จะมากระตุ้น
<laughs> ครับ
ให้ ออกนอกลู่นอกทางนี่ง่ายกว่าเมื่อครั้งที่เราเป็นนักศึกษาเพราะฉะนั้นนี่ผมก็มีข้อคิดข้อฝากว่าการเป็นนักศึกษาทุกวันนี้นะครับจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่
ครับ อืม ครับ
ตั้งมั่น ต่อความสำเร็จ
ครับ
ก็คือมีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็พยายามที่จะ เดินไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะครับแน่นอนนะครับว่า
อืม
สิ่งแวดล้อมรอบข้างนี่
สิ่งเร้า
มัน สิ่งเร้านี่มันเยอะ
<laughs> ครับ
สิ่งที่จะดึงเราไปสู่หนทางที่มัน ต่ำลงหรือว่า
อืม
ไปในทางที่นอกลู่นอกทางเนี่ยมันมีมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ตัวเองได้ตั้งเอาไว้
อืม ครับผม
นะครับก็คือต้อง เรียนให้จบ
อืม
นะครับแล้วก็ สร้างความพร้อมให้กับตัวเอง
ครับ
คือผมคิดว่าทุกวันนี้นี่ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเขาก็มีเรียกว่ามีการส่งเสริมค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ใช่ ครับ
นะครับมีเรื่องของทรานสคริปต์กิจกรรมซึ่ง บังคับให้นักศึกษาจะต้องมีการทำกิจกรรมไม่น้อยกว่า60หน่วยกิต40หน่วยกิตบ้างแล้วแต่คณะใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าครั้งที่เราเรียนนี่
อ่า ใช่ ครับ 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 อืม
ไม่
ต้องขวนขวายเองฮะ <laughs> ครับ
ใช่ไม่ได้มีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องนี้นี่
เมื่อมีโอกาส
เป็นเรียกว่ามันก็มีทั้งโอกาสและวิกฤตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ขอให้มองมาที่โอกาส
<laughs> เออ ครับผม
นะครับแต่ว่าในส่วนที่มันจะเป็นวิกฤตพยายาม หลีกให้ห่าง
อืม
นะฮะหลีกให้ห่าง
ตั้งธงให้มั่นแล้วก็ไปด้วยนะครับด้วยการที่จะไปให้ถึงจุดเป้าหมายนะครับวันนี้ต้องขอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นายสัตวแพทย์ชูชาติกมลเลิศนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับศิษย์เก่ารุ่นที่ 2 ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เป็นคณบดีของคณะนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดแล้วอยากให้ศิษย์เก่าทุกๆคนร่วมยินดีด้วยและขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ครับ